สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนนี่กับคุณสามีกำลังเอารถนอนออกไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็น ช่วงหยุดยาวนะคะ หยุดหลายวันเนาะ เพราะว่าเป็น ช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ Öland นะคะ เพื่อนๆ Öland ประเทศสวีเดนนะคะ เจนนี่กับคุณสามีเคยไปครั้งหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ที่ Öland เนาะ นี่ก็จะเป็นครั้งที่สองที่เราจะไปเที่ยว Öland กันค่ะ ก็เลยจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยไปดูธรรมชาตินะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เราเอารถนอนออกเที่ยวกันค่ะวันนี้ ไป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 เที่ยวด้วยกันนะจ๊ะ ตามกันไปเลยค่ะ Öland ตอนนี้เรากำลังจะข้าม พรมแดนระหว่างเดนมาร์กกับประเทศสวีเดนนะคะ นี่เราจะข้ามตรงนี้นะคะ จ่ายเงินข้ามพรมแดนนะคะ หรือข้ามสะพานนั่นเอง ดูเพื่อนๆรถติดมาก คนออกไปเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวเนาะ และอากาศก็ดีเวอร์ ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังพอดีเลยค่ะ ในการท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวตรงนี้เป็นที่จ่ายเงินนะคะเพื่อนๆ เราจะข้ามตรงนี้ไปก็คือ เป็นสวีเดนแล้วนะคะ พวกเราขับรถออกจาก ตรงที่คนตรวจคนเข้าเมืองของประเทศสวีเดนไม่นานนะเพื่อนๆ ขับมาแป๊บเดียวรถติดหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ส่วนมากก็จะมาจากประเทศ เดนมาร์กนะคะ ข้ามมาเที่ยวประเทศสวีเดนเนาะ เพราะว่าอย่างที่เจนี่บอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาว ช่วงเทศกาลอีสเตอร์เขาก็จะไปท่องเที่ยวกันนะคะ รถติดแบบ ขับได้ทีละนิดทีละนิดแล้วก็ติดอีกค่ะ มีแต่รถของคนเดนมาร์กทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนี่ยเต็มเลยค่ะ เพราะว่าป้ายทะเบียนเราก็จะรู้เลยนะคะ ว่าเออนี่มาจากเดนมาร์กเนาะดูจากป้ายทะเบียนนะคะ เต็มเลยจ้า เมื่อไหร่จะถึงคะเนี่ย จากบ้านเจนไปที่ Öland ใช้เวลาประมาณเกือบห้าชั่วโมงนะคะเพื่อนๆในการขับรถไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เจนนี่นั่งหลับประมาณสิบกว่าตื่น <laughs> กว่าจะมาถึง สะพานตรงนี้นะคะ เราจะข้ามสะพานจากแคลมา ไปที่ Öland นะคะ ตอนนี้กำลัง ขับรถข้ามสะพานกันค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆจะเป็นทะเลนะคะ นี่นะคะฝั่งสองฝั่งนะคะจะเป็นทะเลนะคะเราก็นั่ง ขับรถข้ามไปเลยค่ะ สะพานนี้ยาวมากนะคะเพื่อนๆสะพานข้ามระหว่างแคลมาถึงอือแลนด์เนาะยาวมาก โอ้เจนนี่เหนื่อยมากนอนหลับไปเลยค่ะรถก็ติดด้วยนะคะตอนมาคนเยอะมาก ใกล้จะถึงอือแลนด์แล้วข้ามสะพานนี้ไปก็อือแลนด์แล้วค่ะ ดู ฝั่งโน้นนะคะก็เป็นน้ำนะคะสองฟากฝั่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหลังจากที่เราข้ามสะพานแล้วก็ไป เจอที่พักของเรานะคะเพื่อนๆเพราะเราได้จองที่พักผ่านอินเทอร์เน็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะความชัวร์ค่ะคุณสามีจอง ผ่านอินเทอร์เน็ตไว้เลยไม่อยากไปหาแบบหาเองนะคะหาเองเกิดเขาไม่เปิดอะไรอย่างนี้นะคะ ไปค่ะไปเจอกันอีกที เมื่อถึงที่พักนะคะดูเพื่อนๆดูสะพานยาวมากนะคะยาวมาก ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาที่อึแลนด์แล้วค่ะเพื่อนๆอึแลนด์ถ้าเป็นภาษาไทยอึก็หมายถึงเกาะนะคะแลนด์ก็หมายถึง land ค่ะ land เนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆกับไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นเป็นเป็นเกาะ อึ ภาษาเดนมาร์ก ภาษาไทยแปลว่าเกาะเนาะ หลังจากที่ข้ามสะพานมาพวกเราก็จะขับรถอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่พักนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันว่าที่พักจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วค่ะเพื่อนๆได้ทำการจอดรถนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสามีกำลังเก็บของออกจากรถนะคะเราเพิ่งมาถึงนะคะหลังจากที่ขับรถ ตั้งหลายชั่วโมงนะคะแวะซื้อของ แล้วก็รถติดมากกว่าจะมาถึง ออกจากบ้าน ตอนสิบโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆค่ะ ตรงนี้เป็นแคมปิ้งใหญ่มากนะคะเป็นที่จอดรถนอนใหญ่มากนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงเนาะคนเขา จะยังไม่ออกมาเที่ยวเยอะเหมือนช่วงหน้าร้อนนะคะถ้าหน้าร้อนนี่คนคือเต็มเลยแหละแถวเนี้ยแล้วอือแลนด์ยิ่งเป็น เป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่ก็จะมีคนเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ ก็มีไม่หลายคันไม่ถึงสิบคันนะคะ ที่มาจอดที่นี่นะคะ ข้างหน้านี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำรวมเนาะ ที่อาบน้ำห้องน้ำก็แยกชายหญิงค่ะ ธรรมชาติประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้มาประมาณสิบกว่าปีนะคะ ที่อือแลนด์นี่เป็นครั้งที่สองที่มาอือแลนด์เนาะเป็นครั้งที่สองของเจนนี่ เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปดูกันว่าจะได้อะไรกินอาหารเย็นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ขอพักก่อน เพิ่งมาถึงเหนื่อยมากเหนื่อยกับการนั่งรถ คุณสามีก็เหนื่อยกับการขับรถมาก นางกำลังเสียบไฟค่ะ ตรงนี้คือที่เสียบไฟนะคะ ต่อไฟเข้ารถค่ะ เดี๋ยวให้ดูน้องหมาก่อน ค่ะแล้วฟ r นันโด เวซ่า เวซ่าดูเกลือดูเกลือเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเข้ามาดูกันนะคะ ว่าจะทำอะไรทานกันนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นอาหารเย็นของพวกเรานะคะเพื่อนๆ คุณสามีเขา ทำฟกาเดล่านะคะฟกาเดล่าก็ เป็นฟกาเดล่าฟกาเดล่าไก่นะคะเพื่อนๆฟกาเดล่าคล้ายๆกับ ลูกชิ้นนะลูกชิ้นของฝรั่งนะ อันนี้เป็น เนื้อแกะค่ะที่นี่ เราทำการย่างบนเตาย่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เสร็จนะคะ เจนนี่ทำการซื้อมันฝรั่งที่เขาทำสำเร็จมานะคะ ใส่ครีมนะคะ เอาจะเข้าเอาหม้ออบลมร้อน นำเข้าในหม้ออบลมร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วมาทานกับปิ้งย่างค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ อันนี้มันฝรั่งอบชีสนะคะเพื่อนๆ ที่เจนนี่ซื้อสำเร็จมาใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วก็อบแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ อบแค่สิบห้านาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ นี่ก็คือจะเป็นเนื้อแกะย่างของเรานะคะ ส่วนคุณสามีทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะนางหิวมาก แกะย่างใช้เวลาย่างนานนะคะ มาจ้า มาทานด้วยกันนะคะ